สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนู แกงเผ็ดหมูสามชั้นใส่ใบยี่หร่านะคะ เครื่องสมุนไพรแน่นๆเลยค่ะ น้ำแกงเข้มข้น ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ลำดับแรกนะคะ ใส่น้ำมันลงไป รอกระทะร้อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงเผ็ดประมาณ ห้า ช้อนโต๊ะนะคะ ผัดพริกแกงให้ส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ เมื่อพริกแกงได้ที่แล้วก็ใส่หมูสามชั้นตามลงไปเลยค่ะ ผัดหมูสามชั้นกับพริกแกงให้เข้ากันดีนะคะ จนกระทั่งหมูสุกดีเลยค่ะ หมูสามชั้นเอาส่วนหนังออกแล้วนะคะ เวลาทานจะได้ไม่หนังไม่เหนียวจนเกินไปค่ะพอหมูเริ่มสุกดีแล้วนะคะ ก็ให้เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะถ้าแห้งเกินไปก็เติมน้ำเพิ่มอีกนะคะ แล้วก็ตั้งไฟเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ปรุงรสด้วยชูรสนิดหน่อย น้ำปลานิดหน่อยค่ะใส่มะเขือเปราะนะคะ ตามด้วยถั่วฝักยาว กระชายซอยค่ะ และก็ตบท้ายด้วยใบมะกรูด เพิ่มลูกโดดอีกสักนิดหน่อยนะคะ ตามใจชอบได้เลยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็ตั้งไฟไปจนกระทั่งผักสุกดีค่ะ ถ้าชอบผักสุกมากๆก็ตั้งไฟนานหน่อยค่ะ แต่ถ้าชอบพอกรอบๆก็ไม่ต้องตั้งไฟนานเกินไปนะคะ เพิ่มความจัดจ้านใส่พริกลงไปอีกนะคะ ตามด้วยใบยี่หร่ารสร้อนแรงเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยกะเพราปลูกเองนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอให้ใบกะเพรากับใบยี่หร่าพอสุกก็พอค่ะ สมุนไพรแบบเน้นๆ ทานแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะ ถ้าให้ยิ่งดีปลูกเองก็ปลอดสารพิษด้วยค่ะ ไม่ต้องซื้อต้องหาประหยัดเงินด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตักเสิร์ฟใส่ชาม เตรียมข้าวสวยร้อนๆเลยนะคะ เมนูวันนี้เบิ้ลข้าวแน่นอนเลยค่ะ น้ำแกงก็ขลุกขลิกหน่อยนะคะ ก็จะรสชาติเข้มข้นมากๆเลยค่ะ รายละเอียดส่วนผสมไปดูกันที่คำอธิบายได้เลยนะคะ ลองไปทำตามกันดูได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ